ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โลกของคนมีหนวด อ่าสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีเลยสวัสดีมากมายด้วยก็ วันนี้มาตามคำขอแล้วมาแล้วมาช้าแต่มาชัวร์เป็นลุคที่ทุกคนร้องขอหวีดร้องกันมากลุคที่แบบใสๆที่ฟลุ๊คแต่งไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็แต่งเป็น everyday look เป็น natural look ทุกวันนี้ทุกวันนี้เลยนะลุคนี้คือลุคที่ฟลุ๊คแต่งทุกวันและแต่งง่ายมากแล้วก็คนขอเยอะมากเพราะว่ามันดูแบบว่า มันดูแบ๊ว ดูหวาน ดูสดใส มันดูแบบว่าแต่งไปโรงเรียนได้ดูแบบบางเบาแล้วก็ไม่ได้หนักหน้าไม่ได้ลงรองพื้น นะแล้วก็ไม่ได้เวอร์เกินไปสามารถแต่งตามได้ง่ายง่ายง่ายมากจริงๆแล้วก็แต่งไปโรงเรียนได้เพราะว่ามันจะ fresh มันดูหน้า fresh ดูหน้า bright ดูหน้าสดใสอะเพราะสีส้มกับชมพูมันทำให้หน้าดูเด็กและหน้าก็ดูอ่อนกว่าวัยด้วยดูเด็กด้วยเออใครจะรู้ว่าเราปวสแล้วมีแต่คนนึกว่าอนุบาลหนึ่ง ก็เกินไปก็ลุคนี้แต่งยังไงแล้วก็ใช้เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์อะไรบ้างไปดูเลย ฮัลโหล มาก็อยู่ที่หน้าสดแล้ว มาเป็นลุคที่ทุกคนขอเยอะมากเราก็จะมาเริ่มแต่งกันเลยว่า ตั้งแต่แรกเนี่ยเราเริ่มอะไรไปถึงตั้งแต่สกินแคร์ไปยันเมคอัพอย่างแรกฟลุ๊คขอฉีดหน้าด้วยนี้ก่อนเลย La Roche-Posay ไม่ใช่วะ La Roche-Posay เอ่อ La Roche-Posay Thermal Spring Water อันนี้เป็นแบบว่าสูตรมาตรฐานของเขานะฉีดก่อนทาสกินแคร์ทุกอย่าง ฉีดแบบว่าเหมือนว่าให้ปลุกผิวมันปลุกผิวให้มันตื่นอะไรเงี้ย อ่าประมาณนั้น หลังจากปลุกผิวเสร็จแล้วนั้นตามสกินแคร์ตัวแรกฟลุ๊คใช้เป็นใช้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมที่ฟลุ๊คจะใช้ทุกอย่างคือทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่าตัวนี้ฟลุ๊คใช้ประจำมากแล้วก็ใช้มานานแล้วทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนเป็นอะโลเวราเฟรชเอ่อเป็น เจจูเฟชชี่เอ้เจจู Fresh Aloe Soothing Gel ออกจากบ้านว่าจะไปไหนจากเช้ากลางวันหรือเย็นเงี้ย ทากันแดดเถอะสำคัญ อ่ะฉีดน้ำแร่ครับอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ set สกินแคร์ต่างๆอ่ะหาด้านรูหารูกัน โอเคตบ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 เบาๆนะ โอเค แล้วก็พัด พี่โมเมบอกว่าการพัดให้แห้งไปเลยอ่ะดีกว่าการปล่อยให้มันแห้งให้มันดีกว่าปล่อยให้ซึมเข้าผิวอ่ะพัดไปเลยเพราะเหมือนมันจะมันจะเกาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะลุคนี้เป็นลุคที่ไม่ใช้รองพื้นไม่ใช้รองพื้นเลยใช้แค่แป้งตัวเดียว ใช้แป้งก่อนนะวนก่อนไว้ทั่วหน้า เห็นไหมฟูใช้แป้งวนก่อนวนเพื่อแบบว่าต้องการงานผิวจริงๆอ่ะฮีฮีแป้งกระเด็นไปแล้ว อ่ะพอเราวนเสร็จแล้วนั้นเราก็ใช้พับของมันที่มีให้มาก็คือแป้งรันอ่ะพับอ่ะพับฟองน้ำเนี่ย กดทับตรงที่เราต้องการปกปิดอ่ะเช่นแบบมันใช้แป้งวนเนี่ยมันปกปิดไม่ได้ดีเท่ากับใช้พับใช่ไหมมันอาจจะบางเบา แล้วก็ใช้พับอ่ะ แตะที่เนื้อแป้งนิดหน่อยแล้วก็ปกปิดรอยสิวที่เราต้องการปกปิดอะนะ อ่ะกดกดไป ไปโรงเรียนอ่ะเราไม่อยากให้ฟาด bronzer เอ้ยไม่อยากให้ shading ให้ใช้บรอน bronzer แทน shading กับ bronzer ต่างกันอย่างไร shading อันนี้เป็นความเข้าใจของฟูเองนะ shading คือการ เฉดให้เห็นกรอบหน้าชัดแต่อย่างเราไปโรงเรียนอ่ะไม่ต้องไม่ต้องการชิกบง cheekbone อะไรทั้งสิ้นไม่ต้องการ shading อะไรทั้งสิ้นแค่ bronze bronze กรอบหน้าให้มันดูมีมิติก็พอบรอนซ์แบบช่วงหน้าผากตรงนั้นขึ้นไปกรอบหน้าเพราะว่าหน้าที่ขาวแบบแบนๆคือเราทาแป้งสีเดียวทั้งหน้าถูกปะมันกลายเป็นหน้าขาวแบบเนี้ยปึ้ง แต่พอมี bronzer เข้ามาขอบๆเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน้าอยู่แบบเอ้ยจุดที่แบบไม่ได้โดน bronzer ก็จะพุ่งออกมาตรงที่โดน bronzer ก็จะแบบเหมือนแบบอยู่ในเงาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีมีตรงมิติอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ bronzer ของ เอ็น วาย ซี สีเจ็ดสองศูนย์นะ Sunny สี Sunny ใช้แป้งพุ่มๆเหมือนเดิม ถ้า shading อ่ะจะใช้แป้งแบบเป็นแป้งเรียวๆแบนๆอะไรเงี้ยเพื่อความชัดของกรอบหน้าแต่เรา bronzer ใช้แป้งพุ่มๆได้ วนๆๆๆไม่ต้องเยอะนะสีมันค่อนข้างชัดอยู่แล้ว อ่ะเราขออนุญาตใช้กระจกนะ อย่างนี้นะ อ่ะ เห็นไหมทำแค่กรอบหน้าแล้วไม่ทำเข้าไปทั้งหน้านะแค่นี้แค่กรอบหน้า อ่าประมาณนี้ หน้าผากอย่าลืมใช้ด้านข้างๆหน้าผากเพราะหน้าผากมันค่อนข้างเล็กไง อ่ะก็อย่างนี้ เออ ต่อไปเรามาปัดแก้มกันก็ใช้ palette เดิมๆที่ใช้มาแบบตั้งแต่คอนโดอ่ะปีหนึ่งละก็ยังไม่หมดยังไม่เห็นหลุมยังไม่เห็นรูเลยว่าจะหมดไม่มีทางเลยและมีหลายสีให้เลือกแล้วก็คุ้มมาก palette เนี้ยของ เค เอ็ม เอ ราคาแค่สองสามร้อยเองส้มๆน้ำตาลนะ แตะนิดนึงเคาะ แตะข้างๆหน้านะตามรอย bronzer ตรงเนี้ยข้างๆเนี้ยเออประมาณนี้จะไม่ต่ำกว่าจมูกนะเพราะมันจะแก่ถ้าต่ำกว่าจมูกจะแก่การปัดแก้มยิ่งสูงยิ่งเด็ก ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวไม่มีเพลงนี้มาก็จะประมาณนี้นะ นี่โอเคเรา สามารถใช้ส่วนที่เหลือเนี่ยแตะปลายจมูกได้ ให้ดูว่าเอ้ย อ๋อให้ดูแบบว่าเอ้ยเป็นหวัด <laughs> ฝุ่นที่เขาเข้าตาเข้าจมูก <laughs> ไม่ใช่ให้ดูว่าแบบเออเราเราหนาวเราเขินเราแบบ ผู้ชายจะมองว่าเราเขินตลอดเวลาแตะสีส้มอ่อน ส้มอ่อนนะส้มอ่อนที่สุดอะ ยิ้ม อ่าทาตรงช่วงเขาเรียกว่ากระพุ้งแก้มช่วงตรงรอยยิ้มนะอ้วนๆตรงเนี้ยเออ มาเรามาแต่งตากันตาก็จะเป็นสีประมาณเนี้ยส้มๆสีแบบสีเดิมเลยแล้วก็ palette เดิมด้วย แต่งง่ายมากตาลุคเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งยังไง ก็เนี่ยเอาสีส้มกับสีน้ำตาลเมื่อกี้เออทาเหมือนทาทากระบอกตา ช่วงกระบอกตานะแตะสีอะไรก็ได้อะแต่ไม่ต้องแบบที่มันแรงมากอะสีแบบนวลๆหน่อยแบบทองทองหน่อยก็ได้ทองทองชมส้มๆทองทองที่เป็นแบบ shimmer นะแตะแล้วมาแตะตรงกลาง ก็ประมาณเนี้ยแค่นี้เองช่วงตาช่วง ตาบนก็จะแค่นี้แค่เอา shimmer เนี่ยสีทองทองอ่ะทาตรงกลาง แล้วก็ช่วงข้างๆหรือแบบคัดกระบอกตาเบาๆเนี่ยใช้สีส้มน้ำตาลส้มกับน้ำตาลผสมกันอะส่วนตาล่างฟุกก็ใช้สีส้มทาทั่วตาเลยส้มอ่อนๆทาทั่วตาและหางตาฟุกใช้สีชมพู shimmer อ่ะเดี๋ยวดู ก็จะได้แบบความแบวระดับหนึ่งเสร็จแล้วหัวตาใช้แป้งเดิมแป้งเดิมแตะสีสว่างสุดอะ สีสว่างสุดหรือจะสีชมพูที่แบบทาหางตาก็ได้อะเพื่อชมพูแล้วกันนะ ทาหัวตา ทาหัวตานะ อ่ะแค่นี้ตาก็ดูแบบบ้องแบวไม่รู้เรื่องนะ เราไม่รู้เรื่องอะเฮ้ยเราไม่รู้เรื่องจริงๆว่ะโอ้โหเราไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็จะเป็นประมาณนั้นส่วนของเขียนคิ้ววันนี้ฟุกก็ใช้เป็น เป็นตัว palette ของคอลเลกชันนะ เพิ่งได้ลองใช้เมื่อวันก่อนก็โอเคน่ารักดีมันก็ เบาๆดีไม่ได้หนาเกินไปแล้วสีก็ สีก็สวยเนี่ยอ้าวหล่นไปละมีมีดำเลยเป็นดำมันออกไม่ได้ดำเข้มอะเป็นดำน้ำตาลแล้วก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลไม่ไหม้หน่อยแล้วก็จะได้สีใสๆแบบแบบเป็นน้ำตาลอ่อนๆเลยอะ วันนี้ทาปากฟุกใช้เป็นของ Sassy Sister เออเป็นลิปที่ฟุกเพิ่งได้มาแต่ยังไม่ทำคลิปรีวิวนะ มันมาในแบบลิปจิ้มจุ่ม Sassy Sister เดี๋ยวฟุกจะทิ้งที่อยู่พี่เขาไว้ให้ เออฟุกใช้สองสีเป็นสี เอส ศูนย์ เจ็ด กับ เอส หนึ่งศูนย์ เป็น Brown Sugar กับ Sexy Nude Sexy Nude จะทารอบปากไอ้ Sexy Nude จะทาทั้งปาก แต่ว่า Brown Sugar จะทาในปาก โอเคทาเบลอๆอ่ะเขาเรียกว่าทาเบลอๆ เราได้สีลิปที่ถูกใจแล้วก็ตามด้วยลิปมันลิปบาล์มเอาง่ายๆลิปบาล์มทาแทนกลอสเพื่อให้ปากเราดูแบบ เงาๆแบบเป็นเด็กนักเรียนใสๆอะไรเงี้ย ฉีดสเปรย์น้ำแร่ของ ลาโรโพเซ่เป็นตัวสเปรย์ setting เป็นตัวล็อกเครื่องสำอางนะตัวซับมันสามารถเอาไปฉีดระหว่างวันได้แล้วก็ฉีดหลังแต่งหน้าได้แต่พวกจะแค่ฉีดหลังแต่งหน้าก็พอแล้ว โอเคเสร็จแล้วใครจะปัดขนตาเพิ่มเบาๆก็ได้แต่ฟุกไม่ปัดเดี๋ยวฟุกต่อขนตามามันก็ค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างหลุดหมดแล้วด้วยก็มีแบบบ้างปะปายฟุกก็ใช้ยังไงทำไงเอาทำเงี้ยทำเงี้ยทำเงี้ย เออให้แป้งมันหลุดแล้วก็ปัดปัดขึ้น ส่วนขนตาล่างฟุกไม่ปัดอยู่แล้วเพราะว่ามันจะดูแบ๊วอะขนตาล่างไม่ปัดมันจะดูแบ๊วแต่ถ้ามีก็แบ๊วเหมือนกันมันก็แล้วแต่ความชอบแต่ฟุกก็ไม่ปัดขนตาล่างเพราะเหมือนว่าถ้าขนตาบนมันหวานๆน่ะขนตาล่างไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ฝากไว้ด้วยอาจจะเป็นคลิปสอนแต่งหน้าจริงๆจังๆคลิปแรกเลยก็มีอะไรติชมได้ก็ลุคเนี้ยแต่งตามได้ไปโรงเรียนได้ยังย้ำคำเดิมว่าอยากให้แต่งตามแล้วก็เครื่องสำอางที่แบบใกล้ตัวที่ตัวเองมีแต่งตามได้สำหรับวันนี้โลกคนมีหนวดบ๊ายบาย สวัสดีครับ